โจดโจดโจด
ยอด อีกยอดหนึ่งอยู่เทิงเขาเอาแล้วเนาะ
โอ้ มันนี่มัด
อ่อน นั่นได้บ่ อ่อนคือกันเนาะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมื้อนี้อีสานสะออนเด้พาพี่พาน้องมาเลาะป่าโจดเด้อค่ะ เขาเลาะโคกเลาะป่าหาซับหนอโจดจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านค่ะมื้อนี้พามาเลาะป่าโจดเนาะจ้ะยาย
จ้า
ค่ะมาช่วงบ่ายๆค่ะ ของวันที่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะจ้ะเลาะโคกเลาะป่าแถวบ้านเนาะจ้ะ
จ้าหาโจดเด้อพี่น้อง
ป่าโจดค่ะ เห็นยังยาย
เห็นอยู่จ้านี่สองหยอด
สองยอดป่ะจ้ะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันจ้ะ เนี่ยไปก่อนเด้อยายเขาไปก่อนเด้อยายน้ำอยู่ต่อหน้า
จ้า ต้องหมุนแน่เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย
อ่ะ เปิดก่อนจ้ะ โอ้สองยอด งามๆเลยจ้ะ ฝนตกมากำลังแทงขึ้นเนาะยาย ตัวนี้เอาได้ปะ อ่อนคือกันเนาะ หรือเพิ่นเอิ้นว่าหน่อไม้โจดเนาะจ้ะยาย
จ้า
ค่ะ
ไปต่อจ้า
ยอดเคียงจ้ะ
มีหยอดแกงด้วยจ้าแกงได้คือกันจ้ะ
ยาย
หยอดเกียง
หมดหมด
โขกน้ำปลาตะเฮาจ้า
ค่ะ ยายหมดหมด หมดใส่ต่อ
<laughs> มุดไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย หาโจทย์ ปลาสิละ ผมซองๆหยอดนึง
ไหน ไหนบ่
ก่อน
อืมอ่อน เพิ่นกำลังแทงขึ้น
จ้ะ อืม
ยอดใหญ่เนาะ
เดี๋ยวหยอดใหญ่เด้อจ้ะ จ้ะ
ข้างในอยู่จ้ะ สองยอด ยอดหนึ่งจ้ะ อืม งามเลยยาย ฝนกำลังอ่อนๆเลยเนาะขึ้นใหม่ อวบๆเลยจ้ะ พามาหาโจดเด้อมื้อนี้
โอ้ยหยอดใหญ่ๆเด้ออ่อนๆอ่อนอวบๆพี่น้องเบิ่งโอ้ยนี่
ออกใหม่
สองหยอดพี่น้องคู่กัน
ใหญ่บ่แม่นยอดหน่อไม้เนาะยาย
จ้ะ
โจดเด้อจ้ะนี่ หรือเพิ่นเอิ้นว่าหน่อไม้โจดเนาะทางอื่นนี่
แม่น นี่ โอ้ย้
โอ
นี่
ยอวบคักยาย
นี่หยอดนี่พี่น้อง
บ้างอ่ะ
อือ
ก็เพิ่นบ่ได้ไฟไหม้เพิ่นก็สมบูรณ์จ้ะยอดเพิ่นก็ใหญ่เนาะยาย
จ้ะ
โอ้ยยอดนี่เอ้า
ดูพี่น้องคือเจ้าเนี่ย
โอ้ยขึ้นจนยาว
โอ้ยเพิ่น นี่ โอ้ย
สามสี่ยอดมีแต่อวบๆเลย
ยอดหมด
ขึ้นยาวหมดเนาะ
สามสี่หยอดไป
ไป
ต่อไม้เข้ามาโอ้ยเบิ่งพี่น้อง
อืม
โอ้ยเบิ่งปลาตึ้งจังก่อน
ไป
งามแถวบางเนี่ย ขาวจูนพูน
<laughs> ยายหมดไป
หมดปลาหมดปลาพี่น้อง
พามาหมดอีกแล้วจ้ามื้อนี้ โอ้ย
โอ้ยมาหมดปลาโจดอยู่เด้อมื้อนี้
อวบๆเลยยายอ่อนซ้อนค่ะ
เบิ่งยอดโจด
จ้ะ
โอ้ยยอดยางไง
ไปหมดออกกัน
ฝนตกมาใหม่ไปเอา
ยอดหนึ่งยาย อ่ายอดหนึ่งยาย จ้ะ มีอีกบ่ ยอดหนึ่งยาย
นะคะโจดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อ่อนดีเด้อค่ะนี่
จ้ะ
เห็นจังสีปองแล้วอ่อนเลยอ่อนดีเนาะยายเนาะ
จ้ะ แกงแสบอยู่เด้อพี่น้อง
แกงแซ่บจ้ะโจด สองยอดเลย
สองหยอดเที่ยงด้วยจ้ะ
เหียงกันเลย
โอ้นี่หน่อยหน่อยจ้ะจ้ะ
ไว้เอาไว้ก่อน มาตอนบ่ายๆคือเก่าเนาะยาย
จ้ะ เวลาเขาเด้อพี่น้องเอ้ย
เวลาเก่าจ้ะ
ยามบ่ายคือเก่า
ยามบ่าย โอ้
หากินยามบ่าย
มีอีกบ่ยาย
หากินยามบ่าย รอบค่ำ นางดินอ่อนๆไป
พอยาย สองว่ะจ้ะ
สามหยอด
สองสามหยอดโอ้ย
สี่หยอด ต้นนี้ก็เลยเดี๋ยวเสียงฟุตไปก่อน
พูดบ่ โอ้ นางดินโจด โอ้ สองหยอด
เดี๋ยวรอก่อน
โอ้นั่นเด็หยอดเนาะ
อืม
สามหยอด
จ้ะ
ยาย เห็นบ่ เห็ดไปรอกับพระท่านออกเนาะจ้ะ
จ้ะ
หาโจทย์ไปก่อน <laughs> ฝนเพิ่นกำลังมารอบแรก
ฝนกำลังมาอยู่เด้อจ้ะ
หลายรอบอยู่จ้ะนี่กำลังมาแห้งๆเนาะ
แม่
รอบนี้ เห็ดกำลังซุ่ม มีได้บ่ยาย หน่อยแห้ง ไปเลย อู้สอง
อืม กำลังขึ้นอ่อนๆ
จ้ะ
ทองหยอดพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
อ่อนเลยเนาะยาย
จ้ะ
อ่อนออกหัว ฟังนั้นมีบ่เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน สอง สองนางดินจ้ะ สองเต่าสองนางดินเนาะ <laughs> จักเต่าจักนางดิน
น้องดินโจจ้า
นางดินโจด นี่วะ
หมดแล้ว
หมดออกมา โอ้ย ทางนั้นมีบ่ยาย
หมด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 ว่ะ
อืม
ไปฮะ ก็ไหม มีหยอดบ่ใหญ่นี่มีหยอดบ่ใหญ่
เอาไว้ก่อนเนาะ
นี่สองหยอดบ่ใหญ่
เอาไว้ก่อน ยาย งามค่ะ จ้ะ ใส่ถุงพายแล้ว <laughs> พายถุง ใส่ถุงพาย จ้ะ จ้ะ โอ้สองหยอดเนี่ย อืม อ่ะเอา
จ้ะ
โอ้ยหยอดนี่ ตัวนี้เต่าไปยาย
จ้ะ
เต่าหน่อย
เป็นเดียบ อ่อนๆ
นี่ก็ ปอกแล้วอ่อน
อืมนี่อ่อนเด้อจ้ะนี่
ปอกแล้วอ่อนๆเลยเนาะจ้ะยาย
จ้ะ
ได้อยู่เด้อค่ะบ่ได้ถือว่าน้อยเนาะ
เอาอยู่ จ้ะ
ไป
นี่ละอ่อนดี แกงแซ่บ <laughs>
ปอกแล้วทุบโป๊ะโป๊ะ <laughs> อ่า จ้ะ จ้ะ อู้สองหยอดตัวใหญ่เอ้ยข้างในอีกหยอดหนึ่งเอาได้บ่
จ้ะ โอ้เป็นยอนี่ได้
คิดฮอดหน่อไม้ไฟเนาะหักปัวปัว
<laughs>
แกงแซ่บคือกันเนาะยายหอมหน่อไม้ไฟเฮา
จ้ะ มันก็แซ่บเด้อจ้ะ
จ้ะ
เด็กก็แซ่บคือกัน ลองไปเรื่อยๆสิล่ะพี่น้องเอ้ยหาโจทย์
จ้ะ
ไปเลยเนี่ยโอ้
ใส่ใส่
ตัวนี้แม่นยังเพิ่นหาก็ไปหรอไป
อุ้ย
โอ้หาก่อนเห็นบ่
ยังยังยัง
หึ ยังบ่
นี่ยังยายหยอดยังยังอยู่อุ้ยลายอำอายเลยจ้ะ
นี่บ่ นี่บ่ โอ้ยังอยู่ยังอยู่ นี่ปาดก่อน นี่
อือหยอดนี่
โอ้หยอดนี่พี่ข้างล่างพี่ก็มีอีก
บ่อ่ะเดี๋ยวพาไปทางพุ่นจ้ะ
มีอีกมาเขามาค้างพี่มาค้างครับพี่ เดี๋ยวพี่พี่น้อง
อุ้ย
คนละขางกัน
ลายอำอายเลยจ้ะ
คนละขางกันพี่น้อง โจดโจดโจด
หยอด อีกหยอดหนึ่งอยู่เทิงเขาเอาแล้วเนาะ
โอ้ มันนี่มันอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
หมานค่ะมื้อนี้เพิ่นถือฝนบ่เนาะยาย
จ้า ฝนตกใส่ไหม
ฝนตกใส่
มันเตะขึ้น
ยังยาวๆเลยค่ะ โอ้มื้อนี้หมานเนาะยาย
นี่ก็ให้ไงหน่อย
โอ้ยหน่อยตัวนี้เอาบ่
ให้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 
ตัวนี้ได้บ่
ให้ให้
มันกำลังแตกค่ะ จ้ะ สอง สองตัว
ยอด ตัวนี้อยู่ไหน นี่
หักออกมาเลยปั้วเลย
จ้า
ไป
ลองมองให้ โอ้ยข้างหลังก็หยอดนึง
ฮะ
หยอดนึงขึ้นยาว
ยาวบ่
เออ ยาวทอกัน
โอ้นี่
นี่
ลายนี่จ้ะเห็นบ่ นี่
จ้า ส่องอีกเบิ่งมีอีกบ่ นี่มีบ่
มีบ่ยาย
มีไหม หาเบิ่งก่อน คำกับคำเขาคำเขาเราไม่ใช่เรากับที่เนี่ยไม่เห็นเราเจอกัน
<laughs> มาตอนบ่ายเนาะ
ผู้ใดก็มายามนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ย มาคำคำโจทย์กันเลย คำเขาคำเขาก็คือบ่เห็นเราเนี่ยโจทย์
มืดเข้ามืดเข้าแล้วจ้ะ
อ่านี่คือสีนี้นะ นี่นะ
เดี๋ยวเอายาย อ่ะเอาเลย เอาเลย มันแตกออก
อันขางนี้วัฒนัด
บ่ถนัดบ่อ่ะเอาขางยายเท่านั้นแหละ
ขางว่า ขางวัฒนัด
จ้ะไม่เป็นหยังดอก ถนัด อืม ไป ยายอ่ะ
เด้อ
เดี๋ยวเด้อเอออ่ะหามาเลย
อืม
จ้ะนี่ยอดนะ
พี่น้องนี่สูง
ขึ้นยาวเนาะ
จ้ะ จ้า
จ้ะสองยอด มื้อนี้มาน
มันนี่ส่งหมานอยู่พี่น้อง
ค่ะ
ส่งคือส่งคือ
มีบ่เนี่ย
หยอดนึง
อ่ะ ระวังปวกเลยยายปวก
ยังไงล่ะ
จ้ะ
เอาดินไป
เอา
โอ้ปวก
ระวังปวกเด้อ
อืม
อ่อน
เป็นยังไง
ตัวนี้ได้ปะ
เอาหน่อยก็หน่อย
หน่อยเอาบ่
เอาเถอะสักยาวกัน
จ้ะไป
หน่อยนี่ก็หน่อยที่
ซอง
โอ้สามหยอดหยอดข้างในงามไงนี่ปวดเป็นบ่ข้างในไม่ได้
โอ้คุณ
เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นบ่ เห็นหรือบ่
ได้ลายค่ะ
หยอดในข้างในก่อนบ่ โอ้สองหยอดไปตัวนี้กี่หยอดนึงอยู่พี่
นี่จ้ะเห็นบ่เนาะลายๆข้างใน
โอ้ พี่น้อง
นี่
เห็นหรือบ่ นี่
เห็นล่ะ เห็น โอ้ยระวังปวกด้วยยาย
หาก่อน
หักเลย เอายากเนาะอยู่ในอยู่กลางกอ
อืมอืม
โอ้ยยอดนี่แม่
เบิ่งพี่น้องหยอด <laughs> นี่หยอดหนึ่งเป็น
อือ
คนหยอดหนึ่งข้างใน
ใส่
สิ
โอ้อ่ะ
เดี๋ยวเคียงก่อน เคียงก่อนจิ้ม ออกเคียงก่อน โอ้มันนี่อย่าโจดไม่หยอดยังไงพี่น้องเอ้ย
มันนี้มาแล้วค่ะ
มันนี่มาแล้วมันนี่ นี่อุ้ยเบิ่ง้
โอ ย
สิ นี่ครับ
สอง
นี่หยอดที่สามค่ะ
นี่ อันนี้เอา
ก่อน
นี่ยอดน้องยาย ข้างใน
หยอดที่สี่
หักออกมาเลยบัง
จบเลย <laughs> หยอดมันใหญ่ตัว
จกกันเลย สี่ยอด
เดี๋ยวสี่ยอด ก่อน
อืมยอดนี่ยาย
จ้ะ
นั่นได้บ่
เดี๋ยวนะ
ข้างในบ่ จ้ะ คำเข้าคำเขาเนาะยายสิได้หาออกอวยแล้วเนาะจ้ะ หาอวยไปเรื่อยๆเริ่มค่ำแล้ว
เริ่มคำแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย คำแล้วคำแล้วมายามบ่ายๆ
นี่ยาย จ้ะ
แหนงค่ะ
ได้บ่
อ่อนๆแกงแซ่บอยู่ จ้ะ
อืมอ่อนเนาะขาวจั๊วเลยตอนนี้ ใช่ อ๋อนี่
อ๋อนี่ใส่
โอ้
โอ้
อืมสามยอด
สามเนาะ
อ
อวบอวบ่
อนๆอวบๆเลยจ้ะ
ไป ต่อ
คำเขาเรื่อยยาย
ไก่แล้ววะ
<laughs>
ไก่สิมืดแล้ว
สิมืดแล้วจ้ะ
หาโจทย์มวนทางสิมืดเด้อพี่น้อง
วันนี้มาเนาะจ้ะ
ไป พันยาว
ยายเอาหักออกมาจ้ะอยู่ในแห้งเนาะมืด
จ้ะ
จ้ะ
มน
มุนอึมครึมอึมครึม
<laughs> ไปไปนอ
ไปหมดเอ้า
หมดออก
เพิ่งยายเราหมดเอ้า
เออ ก็โจทย์ก็ทาง
<laughs>
ต่ำ
ก็โจทย์อึมครึมนะคะนี่
โจทย์ก็ต่ำต่ำบ่ได้พ่อบ่สูง โจทย์ขึ้น
ไปละ หมดไปละพุ่น บ่เห็นหอดคน <laughs> มีบ่ยาย
โอ้ มีหยอดอยู่ตัวนี้ มีมี
จ้าเดี๋ยวหนูหนูตามเขาไป
มีอยู่มี
นี่ค่ะ
จ้ะ
จ้ะ
เดี๋ยวนะ
ไป โอ้นายแห้งอ่ะ
ไหนอ่ะเดี๋ยว
ยายปาดไปเลย
ปาดมาเลย
จ้ะ สอง สาม เปิด โอ้ย สองยอดกลางกอ
เปิดพี่น้องเปิด
นี่จ้ะ ได้บ่เนาะหักได้บ่
โอ้ย
บ่แม่นสามพุ่นบ่ยายสาม
สามคนเลยดิ
เอามีดบ่เอาหักเอา
อืม เอาเลยแล้วมัน ยาวอยู่ เป็นได้บ่เนาะหาได้บ่เนาะ
ได้บ่ กลางกอแฮงเลิกแฮง อืม
อืม
ยอดนึงในนะ
ขึ้นกลางก็
หักออกมาเลย คือสิบ่เห็นดอกอะ
ฮะ
เอ
เรียบร้อย
อสามยอด อืม
อืมนั่น
ยอดนี่ แล้วอีกยอดนึงได้โอ้ยหลี
อืม
นี่หัวเลย เต็มกำมีแต่ยอดใหญ่ๆเลยยาย
ไปเอา
ไป อวยจ้ะ
ว่าออก ได้
จ้ะ ใหญ่ๆเลย
ค่ะมื้อนี้มาหาโจรยามบ่ายกับหมานอยู่เด้อจ้าได้พ่อแกงอยู่ค่ะ
จ้ามีแต่ยอดใหญ่ๆเนาะจ้ะยาย
จ้า
ถือว่าหมานเติบค่ะวันนี้
นี่ละก็ค่ำแล้วเฮาสิได้เมื่อแล้วเด้อจ้า
ค่ำแล้วอวยแล้วจ้ะ กลับบ้านเฮาเนาะยาย
จ้า
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเด้อเด้อค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนาะจ้า
จ้า
คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ้อกันคลิปหน้าจ้า งามๆ